วิธีอัดหน้าจอ iPhone ให้มีเสียงของเราเข้าไปด้วยทำยังไงไปชมกันเลยครับ ปกติเราจะแตะปุ่มนี้ใช่ไหมครับในการอัดหน้าจอ แต่ว่าถ้าเราต้องการอัดให้มีเสียงเราเข้าไปด้วย ต้องกดค้างก่อนนะครับ ให้ขึ้นแบบนี้มา แล้วก็ทำรูปไมค์ให้เป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ก็หมายความว่าเราเนี่ยเปิดไมค์ให้เสียงของเรา ข้างนอกเนี่ยเข้าไปข้างในด้วย เดี๋ยวเราลองทำกันดูนะครับ นี่นะครับ เวลาเราเปิดไมค์นะครับ ก็จะได้เสียงประมาณนี้นะครับ และวิธีสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ จุดสีส้มด้านบนหมายถึงการเปิดไมค์นะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้หมายถึงเสียงเราจะเข้าไปในวิดีโอแน่นอนแล้วนะครับ เพียงแค่นี้เราก็สามารถบันทึกวิดีโอหน้าจอของ iPhone ให้มีภาพและเสียงได้แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ